ครับ สวัสดีครับผม ก็เสร็จงานแล้วครับ วิ่งหิน วิ่งหินทอยหิน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สะอาดสะอ้านแล้วครับผม นี่ สะอาดสะอ้านแล้ว พรุ่งนี้ก็วิ่งดินครับ ทอยดิน พรุ่งนี้วิ่งดินมาเท เพราะดินมันขาด ขาดเยอะอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งวันเดียวหรือสองวัน โอ้ วันนี้ดู ตักหินมา สวยครับ ให้ซานี่โยนมาให้ ให้ซานี่โยนมาให้ ให้จันชูโกย โกยมาใส่ข้างบน อ่ะ ปุงกีเล็กปุงกีใหญ่ครับ มาดู อ่ะจันเจมชินกับ control แล้ว ขับมา สามสี่ วันแล้ว เริ่มทำงานเข้ามือแล้ว แต่ตอนแรกๆก็ว่ารถเร็วอยู่ครับ พอทำไปทำมาไม่เร็วแล้ว <laughs> สบายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพักก่อน เดี๋ยวให้เขาโยนไปถึงโน้นแล้วเราค่อยโยนค่อยขุดตาม บอกให้ลงมาเขาบอกมีการบอกว่าขี้เกียจอีก ขี้เกียจเขาว่า <laughs> โอ้คือก็ใส่ไปจนสุดนู่นแหละครับ สุดหินที่เรียงนู่นแหละ ใส่ใส่ดินแล้วก็ งานนี้สงสัยจะไม่พ้นอาจารย์ชูดอกผมว่า ใช่ไหม หรือปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาดีกว่า <laughs> เนาะ ปล่อยให้เขาดีกว่าเนาะเราเราเราบอกว่าเราหมดงานแล้วอ่ะ อ้าว โยนมา <laughs> โยนมา <laughs> มีการมีการเปิด เออ งานนี้เราปล่อยให้เขาดีกว่าเนาะ เราปล่อยให้เขาเนาะ ใช่ไหม
นี่งานวิ่งสโลปเป็นงานคันใหญ่
ใช่งานคันเล็กเมื่อกี้มันมันมันน้อย เล็กกี้มันน้อย
คันเล็กโยนมาข้างบน
<laughs>
แทนที่คันเล็กไปเบียง
เอาเอาเอา ไปดูเขาจะว่าไงไอตอนไอตอนที่เก็บงาน <laughs> ผมว่างานนี้ตาเพชรสงสัยจะ ให้จันชูเป็นคนทำนะ <laughs> เสร็จไหมพรุ่งนี้ผมว่าไม่เสร็จแล้วเนาะ ทอยดินอ่ะ ไม่รถหกล้ออ่ะ ไม่เสร็จแล้วเนาะ โอ้โอ้หินหินหิน เจอหินแล้ว สะอาดสะอ้านเลยครับตอนนี้ดูสวยงามเลย ตรงนี้ถ้าให้เช่าแล้วก็ ยกร้านแล้วก็ ตำส้มตำขายนี่ใช่ไหมทำกระท่อมเนาะ โอ้ยแล้วก็คนมานั่งกินดูวิว อุ้ยดูธรรมชาติเนาะแต่ห้ามขายเบียร์ขวด ขายแต่เบียร์กระป๋องอย่างเดียว
เริ่มปวดเลย
ใช่ เบียร์ขวดมันอันตราย มันสามารถทำให้หัวเขาแตกได้ <laughs> แต่เบียร์กระป๋องนี่หัวไม่แตกหรอก
ไม่ผมให้มันโยนไว้ ตรงนี้แล้วให้มันโยนขึ้นผมไปสโลปไป
ใช่ นี่เฮ้ยเขาบอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาทอยดินเด็
ว่า
ใช่ เขาบอกว่า ให้ให้ดินมันเสร็จแล้วข้างล่างเขาค่อยเก็บค่อยแต่งเขาว่างั้น
เจนบอก
ฮะ
ใครบอกเพชร
ประเภทอะไรนู่นหัวหน้าเรานู่นแหละ <laughs> หัวหน้าเรา รู้ไปหมด <laughs> มัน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 ขุดไกลรถไม่เป็นเลยด้วยว่ะ
เร็วอ่ะ
ฮะ เออมันมัน ขุดใกล้ๆอ่ะ นี่ขนาดนี้มันเดินรถได้แล้วแต่ไม่เดินหรอก เออน่ะเออน่ะ เออน่ะเจอหินหนู
จะล่างเหรอ
<laughs>
ย้อน
เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวตอนเสร็จ ตอนเสร็จ เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนเสร็จครับ ตอนเสร็จนี่ว่าจะ สวยขนาดไหน พอเสร็จไปแล้ว เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะ เป็นแบบตอนเย็นๆมาหรือ ตอนเที่ยงมา นั่งกินข้าว นั่งกินส้มตำอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ต้องไปไกลแล้วทีนี้ ไม่ต้องไปถึงโนนดินแดง อ่า อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม